สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarVibe ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์และเทคโนโลยีใหม่ๆที่น่าสนใจหากคุณคือคนรักรถเราคือเพื่อนของคุณอย่าลืมกดติดตามช่อง CarVibe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ล่าสุดของเรา วันนี้เรามากันกับรถสปอร์ตในตำนานที่กำลังกลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด ปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Kawasaki Ninja ห้าร้อย SE รุ่นใหม่ที่บอกเลยว่าทั้งดุดัน ทั้งล้ำสมัยและที่สำคัญคือเป็นการอัปเกรดครั้งสำคัญที่หลายคนรอคอย Kawasaki Ninja ห้าร้อย SE สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ในสไตล์ซูเปอร์สปอร์ตของตระกูลนินจาเอาไว้ครบถ้วนแต่ในครั้งนี้ถูกปรับดีไซน์ใหม่ให้เฉียบคมขึ้น ไฟหน้า แอล อี ดี แบบใหม่ทรงแคบเฉียบคมชัดและดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยมาพร้อมกับไฟ ดี อาร์ แอล ที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถแข่งในสนามโดยตรง แฟริงข้างถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ชัดเจนและลู่ลมมากขึ้น ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของดีไซน์และอากาศพลศาสตร์ ส่วนสีสันของรุ่น เอส อี นั้นมาในเฉดสี metallic green สลับดำซึ่งเป็นโทนสีที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของคาวาซากิได้อย่างชัดเจนพร้อมลวดลายกราฟิกที่สปอร์ตขึ้นแต่ไม่เวอร์จนเกินไป ในส่วนของเครื่องยนต์ Ninja ห้าร้อย SE สองพันยี่สิบหก ใช้ขุมพลังขนาด สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซีซี แบบ สอง สูบเรียง ดี โอ เอช ซี แปด วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ ห้าสิบเอ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาทีและแรงบิดประมาณ สี่สิบสอง นิวตันเมตรที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาทีอัตราเร่งที่ได้ถือว่าแรงพอตัว เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและออกทริปทางไกล ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์ หก สปีดพร้อม slipper clutch ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและลดแรงกระชากเวลา change เกียร์ลง เรียกได้ว่าให้ feeling ของรถซูเปอร์สปอร์ตแท้ๆ ในงบที่เข้าถึงได้ เฟรมของรถเป็นแบบ trellis frame น้ำหนักเบาแข็งแรงให้ความคล่องตัวในการขับขี่สูง ช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คอัพ telescopic ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวที่ปรับพอ preload ได้ทำให้สามารถรองรับการขับขี่ในหลากหลายรูปแบบได้อย่างมั่นใจ ระบบเบรกก็ไม่ธรรมดาด้านหน้าให้ดิสเบรกเดี่ยวขนาด สามร้อยสิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ สอง ลูกสูบด้านหลังดิสเบรกขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมระบบ เอ บี เอส หน้าหลังที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเบรกในทุกสภาพถนน อีกจุดเด่นที่น่าสนใจคือหน้าจอมาตรวัดแบบ Full Digital แอล ซี ดี ที่แสดงผลได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องยนต์เกียร์ที่ใช้อยู่ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง หรือแม้แต่ทริปมิเตอร์และนาฬิกาพร้อมมีไฟบอกสถานะต่างๆ อย่างครบถ้วน เบาะนั่งของ Ninja ห้าร้อย SE สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่ให้มีความกระชับและเหมาะกับการขับขี่แบบสปอร์ตมากขึ้น แต่ก็ยังไม่ทิ้งความสบายในการเดินทางระยะไกล ความสูงเบาะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ถือว่าไม่สูงมาก คนตัวกลางตัวกลางสามารถขี่ได้อย่างสบาย ถังน้ำมันมีความจุประมาณ สิบสี่ ลิตร ซึ่งถือว่าเพียงพอกับการเดินทางในระยะไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย น้ำหนักรถโดยรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัม ถือว่าเบากว่ารุ่น หกร้อยห้าสิบ อยู่พอสมควรทำให้มือใหม่ก็สามารถควบคุมได้ไม่ยาก จุดเด่นอีกข้อคือระบบไฟทั้งคันที่เป็นแบบเลดไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายหรือไฟเลี้ยวช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความทันสมัยให้กับตัวรถ โดยเฉพาะในเวลากลางคืนหรือขับขี่ในเมือง ในด้านราคานั้น Kawasaki Ninja ห้าร้อย SE สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยที่ราวๆ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคาอาจเปลี่ยนแปลงตามแต่ละภูมิภาคหรือโปรโมชั่น ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งดีไซน์เครื่องยนต์สมรรถนะและเทคโนโลยี Ninja ห้าร้อย SE เหมาะกับใคร ถ้าคุณเป็นคนที่อยากเริ่มต้นเข้าสู่โลกของรถสปอร์ตเต็มตัว แต่ยังไม่อยากไปถึงระดับ หกร้อยถึงหนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร รุ่นนี้ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเยี่ยม ให้ทั้งความแรงความมันและความปลอดภัยครบในคันเดียว ท้ายที่สุดแล้ว Kawasaki Ninja ห้าร้อย SE สองพันยี่สิบหก คือตัวแทนของความสมดุลที่ลงตัว ระหว่างสไตล์ที่ดุดันเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและราคาที่จับต้องได้เป็นอีกรุ่นที่เราเชื่อว่าหลายคนจะต้องชื่นชอบ หากคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณคิดยังไงกับ Ninja ห้าร้อย SE สองพันยี่สิบหก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรีวิวรถยนต์และมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจจาก CarVibe สวัสดีครับ